ขอเชิญชาวจังหวัดปทุมธานี ร่วมกิจกรรมจักรยานเฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ
การเดินทางด้วยกันมันเพิ่มมันเติมเรื่องราวในความสัมพันธ์
เนื่องในโอกาสมหามงคล วันเฉลิมพระชนมพรรษา
คืนและวัน
Bike for Mom
พันยิ่งทำให้เรายิ่งรักกันมากมาย
ปั่นเพื่อแม่ 16 สิงหาคมนี้
เพราะโลกนี้ช่างกว้างใหญ่
เริ่มต้นจากศาลากลางจังหวัดปทุมธานี
และรักของเราก็ใหญ่สุขใดที่เธอกับฉันฝ่าฟันทุกเส้นทางฉันกับเธอ
โดยนายพงศธรสัจจชลพันธ์ ผู้ว่าราชการจังหวัด นำขบวนผ่านเส้นทางสายวัฒนธรรมของจังหวัดปทุมธานี
รวบรวมหัวใจแบ่งปัน
พร้อมกิจกรรมปลูกต้นไม้
กันเราเป็นนก
และปล่อยปลาถวายเป็นพระราชกุศล
โบก บินเพื่อฝ่าลม
สมัครได้แล้ววันนี้
และฝ่าฝนอยู่บนฟ้า
ที่ศาลากลางจังหวัดปทุมธานี Bike for Mom ปั่นเพื่อแม่
ปั่นจักรยานไปปั่นจักรยานกันทางจะใกล้หรือไกลไม่สำคัญมันอยู่ที่หัวใจ ปั่นจักร
สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการข่าวท้องถิ่น จังหวัดปทุมธานีทาง LC Linear Cable TV ครับผม มาเริ่มที่ข่าวแรกครับ ปทุมธานีจัดกิจกรรมส่งเสริมการบำบัดฟื้นฟูผู้เสพผู้ติดยาเสพติด และกิจกรรมฝึกอบรมอาชีพให้แก่ผู้ที่ผ่านการบำบัดฟื้นฟู วันนี้เวลา 10 นาฬิกาที่กองบังคับการตำรวจตระเวนชายแดนภาคที่ 1 จังหวัดปทุมธานี นายพิบูลหัตถกิจโกศล รองผู้ว่าราชการจังหวัดปทุมธานี เป็นประธานเปิดกิจกรรมส่งเสริมการบำบัดฟื้นฟูผู้เสพ ผู้ติดยาเสพติด และกิจกรรมฝึกอบรมอาชีพให้แก่ผู้ที่ผ่านการบำบัดฟื้นฟู การจัดกิจกรรมครั้งนี้เนื่องจากนโยบายของคณะรักษาความสงบแห่งชาติ หรือคสช.และรัฐบาลที่กำหนดให้ปัญหายาเสพติดเป็นวาระแห่งชาติ ซึ่งดำเนินการตามหลักยุทธศาสตร์ป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด โดยมีการบูรณาการร่วมกันทุกภาคส่วนในการจัดกิจกรรมดังกล่าว เพื่อให้ผู้เสพผู้ติดยาเสพติด คือผู้ที่ต้องได้รับการบำบัดฟื้นฟูอย่างต่อเนื่อง และมีประสิทธิภาพ พร้อมทั้งให้ความช่วยเหลือด้านการฝึกทักษะวิชาชีพการให้โอกาสผู้เสพผู้ติดยาเสพติด คืนสู่ครอบครัวชุมชน และสังคมได้อย่างมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น ซึ่งได้บูรณาการกันระหว่างศูนย์ปฏิบัติการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดอำเภอคลองหลวง ร่วมกับศูนย์ปฏิบัติการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดเทศบาลเมืองคลองหลวง กองร้อยรักษาดินแดนอำเภอคลองหลวง ในการดำเนินการค้นหาผู้เสพผู้ติดยาเสพติดในชุมชน เป้าหมายเพื่อเข้าโครงการส่งเสริมการบำบัดฟื้นฟูผู้เสพผู้ติดยาเสพติด และมีการจัดกิจกรรมฝึกอบรมอาชีพ ให้แก่ผู้ที่ผ่านการบำบัดฟื้นฟูอีกด้วย ปทุมธานีติดตามการดำเนินงานการผลิตผักปลอดภัย วันนี้เวลา 10 นาฬิกาว่าที่ร้อยตรีกิติขันธมิตรกรมวังผู้ใหญ่สำนักงานโครงการส่วนพระองค์สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีพร้อมคณะได้เดินทางมาประชุม เพื่อติดตามการดำเนินงานการผลิตผักปลอดภัยของจังหวัดปทุมธานีที่วิสาหกิจชุมชนผู้ผลิตผักปลอดภัยจากสารพิษตำบลบางเดื่อตั้งอยู่เลขที่ 140 หมู่ 4 ตำบลบางเดื่อ อำเภอเมืองปทุมธานีจังหวัดปทุมธานีโดยมีนายวรฉัตร หลักกฎเกษตรจังหวัดปทุมธานีรส.บำเพ็ญเขียวหวานจากมหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราชพร้อมนักวิชาการเกษตรกรมส่งเสริมการเกษตรและชาวบ้านเข้าร่วมประชุม ต่อด้วยข่าวราคาทองคำวันนี้นะครับสมาคมค้าทองคำประกาศราคาทองวันนี้ครั้งที่ 1 ปรับลง 350 บาททองคำแท่งขายออกบาทละ 18,100 บาททองรูปพรรณขายออกบาทละ 18,500 บาท สมาคมค้าทองคำประกาศราคาทองประจำวันจันทร์ที่ 20 กรกฎาคม พ.ศ. 2558 ครั้งที่ 1 เวลา 9:40 น.ราคาทองคำแท่งรับซื้อเข้าบาทละ 18,000 บาทขายออกบาทละ 18,100 บาท ขณะที่ราคาทองรูปพรรณรับซื้อเข้าบาทละ 17,737 บาท 20 สตางค์ขายออกบาทละ 18,500 บาท และทั้งหมดนี้คือช่วงเวลาข่าวท้องถิ่นจังหวัดปทุมธานีขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมสำหรับวันนี้ผมและทีมงานขอลาไปก่อนสวัสดีครับ